รวยไว้เมื่อใช้ว่าแพลนเกษตรกรทั่วแดนตาน่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายว่าแพลนของดีนแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนสามเกลือสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรซึ่งใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งทั้ง3าอย่างนั้นช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตวันนี้ครับ นิตรเกษตรมายืนอยู่ที่มุมสี่ครับบ้านวังตะเคียนตําบลวังตะเคียนครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองในอดีตเธอปลูกเป็นพันพันต้นอายุ10ปีขายได้เป็นร้อยตันสุดท้ายตายหมดครับทั้งน้ําท่วมทวั้งโรคเล้าหลุมเล้าเธอบอกว่าไม่ย่อท้อทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปเพราะชีวิตคือการต่อสู้จนในที่สุดเธอเริ่มปลูกใหม่ครับปัจจุบันนี้อายุทุเรียนของเธอนั้น มีอายุ6ปีด้วยกันที่สำคัญครับเธอก็มีปัญหาเหมือนกันพออายุทุเรียน3ปีใบเหลืองแก้ปัญหาไม่ได้อายคนเขาครับไม่ยอมให้ใครเข้าสวนแก้ไขปัญหาแบบเงียบๆแล้วเธอก็มาพบว่าสูตรใหม่ยิ่งเห็นผลทันใจแล้วก็ทำให้เธอน้าปลื้มใจกับการใช้3เกลือเวอร์แพนสูตรใหม่อีกด้วยพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนอื่นผมขออนุญาตถามเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงอย่างไรครับชื่อป้าแหวง พจนานนท์ค่ะเบ้าแหวงถือว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับการนอนนิยมการค่ะพี่หนิวพี่หนิวนะครับทาไมพี่หนิวถึงให้ผมมาดูว่าการทํางานของสามเกลือเป็นอย่างไรพี่หนิวทําไมพามาที่นี่ครับอ่าเขาปลูกทุเรียนแล้วอ่าเขาประสบป,ปัญหาทุเรียนตาย ก็เลยชวนอาเขาใช้แรกอาเขาไม่ใช้เขาเขายังไม่เชื่อเขาไม่ยอมใช้แล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังเขาเหมือนไปดูทางญาติที่ใช้แล้วได้ผลน่ะอาเขาบอกว่าอาหนูมาสมัครเลยอาสมัครเลยอาลองใช้เลยแต่ขอใช้ปีนึงนะถ้าได้ผลอาใช้ยาวาเลยเพราก็ใช้มาดีเขาก็เลยใช้มาตลอดเพรมายิ่งมาใช้สูตรใหม่ตัวนี้ยผสมอะไรก็ได้สมยาตัวไหนก็ได้เงี<อ>้ยแล้วมันก็ตอบโจทย์คือต้นไม้มันให้เห็นผลดีเขาก็เลยพอใจให้มาชื่นชมในสวนน่ะคะนั่นคือที่มาที่ไปนะครับของความสุขใจ ที่พออยู่เงียบๆคนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าอยากจะรักษาแผลใจรักษาแผลต้นไม้รักษาความเสียหายของต้นไม้ที่เกิดขึ้นตอนตกลงเขานัาน่นแหละคิดยังไงตอนแรกก็ก,ก,ก,ก็คิดก็ไม่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะเอากันแบบนั้นเลยเขาจะเข้าสวนไม่ให้เข้าบอกอายคิดๆกันเลยว่าบอกให้เขาว่าลองมามาเราเราจะสมัครเลยลองใช้ดูพอใช้ก็ที่มันเหลืองๆมันก็แลเหมือนค่อยๆฟื้นฟื้นขึ้นมาแล้วใช้มาเรื่อยๆ แรกๆเราก็ใช้แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรแต่เราก็ใช้แบบไม่ติดตอ่อมากถึงขนาดนี้ผมอยากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ป้าแหวงเริ่มต้นด้วยการปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นพันต้นนะตอนที่ว่ามันอายุถึง10ปีแล้วอะที่ผมเกินไปตอนต้นนั้นมันเรื่องจริงไหมครับว่ามันมีการตายเล่าเรื่องตรงน,นั้นให้ผมฟังหน่อยตายตั้งแต่ริมคลองในยยันถนนนะตายหมดเลยเนี่ยแปลงเนี่ยปลูกใหม่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเห็นไปเนี่ย ตอนที่มันอายุ10ปีนะครับมันให้ผลผลิตเท่าไหร่ครับปีนั้นน่ะมงินได้นะประมาณร้อยกว่าตันร้อยกว่าตันเพราะมันต้นใหญ่มากต้นสวยใครเข้ามาดูก็สวยคือจะมาซื้อทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูทุเรียนดูต้นดูอะไรกันสมัยนั้นเราก็ถือว่าภูมิใจแล้วถูกไหมครับใช่แล้ววันที่มันตายมันตายด้วยเรื่องอะไรบ้างครับเขาเป็นโรคอะไรอ่ะมันเหลืองไปทั้งสวนเนี่ยท็อปใบไหมท็อปด้วยค่ะรักษานี่ หลายบริษัทเนะเข้ามาแต่ไม่หายป้าแหวงตอนนั้นป้าแหวงหัวใจเป็นไงบ้างก็เยอะป้าแหวงตอนนั้นคิดยังไงครับจะเลิกหรือว่าจะทําต่อไม่ไม่เคยคิดเลิกเลยคะ ทำต่อพอทําต่อปุ๊บปลูกใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าผมฟังสิพอปลูกใหม่แล้วใช้อะไรมาบํารุงดูแลรักษาตอนแรกก็ทั่วไปอ่ะสามปีถึงได้ไปเอาเวอร์แพน pan, มาใช้มันถึงได้ดีขึ้นมาเมื่อเมื่อก่อนไม่รัดนะทุเรียนอนะ่ะเหมือนมันตายไปแล้วดินมันมีปัญหาแน่นอนเลยมันไม่ขึ้นอนะ่ะมันเหลืองอ,อ๋อหมายความว่าเราเริ่มปลูกใหม่มาเป็นระยะเวลาทุเรียนได้ปีคปีตอนนี้ทุเรียนอายุ6ปีก็หมายความว่าเ,าเริ่มมาใช้ เวอร์แพนตอนเข้าปีที่3มตอนนั้นมันเหลืองก็คิดว่าจะซ้ํารอยเดิมอีกไหมคิดว่ามันจงเป็นรอยเดิมแน่ก็เลยโทรหาหนิวเนี่ยหนิวเขาก็บอกว่าจะใช้ต้องให้คุณหนูเข้ามาก่อนโ oh, อ,อ้ไม่เอาว่า <laughs> <c ười> อาไม่เอาคืออายบอกเขาจริงๆริตอนนั้นอายมากสวนมันเหลืองมันไม่สวยอะคือคนเราเคยภาคภูมิใจกับร้อยตันถูกไหมครับ <c ười> วันหนึ่งมาแล้วสวนมาเสียหายถึงขั้นที่เรียกกันว่าใจเราสลายว่างันเถอะฮะก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นหัวใจเรามาเห็นความเศร้าโศกของเราถูกไหมครับหลังจากนั้นนะ่ะ ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นสูตรคู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วเราใช้ตรงนั้นอะอะไรมันเปลี่ยนแปลงตอนนั้นบ้างครับใช้ครั้งแรกเราเอามาฉีดบนต้นก่อนนะแล้วเขาก็ให้ลาดดินหรือว่าราดก่อนฉีดเนี่ยป้าก็จําไม่ค่อยได้แล้วมันต้องสามปีนะแต่ก็เราก็ใช้เรื่อยมาตลอดมาแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยเรื่อย,อยมันก็ดีขึ้นอะ่ะมันก็เหมือนว่าจากแปลงตรงนู้นมันดีขึ้นอ่ะเราก็ใช้ไล่มาแปลงนี้แล้วก็ไล่ไปหมด สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดครับตอนที่เราเริ่มใช้จนปัจจุบันนี้คืออะไรครับมันก็เหมือนต้นไม้มันยอมรับอะนะ มันฟื้นเนี่ยมันเหมือนเขียวขึ้นเลยใบเใบเขียวขึ้นใบเขียวขึ้นแล้วรากเราที่มันต้นมันแฉะแฉะมันก็เหมือนแห้งมันก็เหมือนว่าดีขึ้นน่ะบอกไม่ถูกกันบอกว่ามันดีขึ้นถ้าอย่างนั้นผมถามเลยกันลวกันว่าหลังจากนั้นอ่ะนี่กับสองพันต้นถูกไหมครับปูกใหม่เนี่ยใช่ค่ะปู่แบบประชดหรือเปล่าตอนนั้นตรงไหนว่างใสหมดเลยตรงไหนที่ว่าแย่ทุเรียนได้แย่หมดเลยแย่หมดเลยค่ะเลยเป็นสองกับสองพันต้น ใช่ฮะเมื่อก่อนมันไม่ฟางขนาดนี้นะทีนี้มันเรามีที่สวนเงาะหรือว่าสวนอะไรแม้แต่ในสวนมังคุดอะไรไปแย่ใส่หมดเลยค,คือมันเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ยอมไงลองดูว่ามันเป็นเพราะอะไรตอนนี้บริษัทพัฒนาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมนะครับนำผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่านวัตกรรม3มเกลอือสูตรใหม่นะครับเวอร์แพนอะมิโนและก็ไคโตซานโอลิโกเมอร์ omer, ซึ่งใช้ง่ายละลายไวเนี่ยพร้อมทั้งสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรตอนนี้คู่หูเนี่ยยังเป็นคู่หูคนเดิม เราได้มาใช้หรือยังครับได้มาใช้แล้วค่ะใช้มาประมาณสามเดือนนะชุดใหม่กันเนี่ยตอนที่สามเดือนนี้ที่เรามาใช้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างน้องอธิบายให้ผมฟังนิดนึดนงเถอะครับใช้ชุดนี้นะก็ดอกอเห็นดอกมันออกมาหมดอนะมันออกมาทั้งสวนยกแปลงเลยทั้งหมดนี่เลยค่ะมันจะมีรุ่นน้องตามมาที่หลังก็คือเราแต่งออกไม่ทันนั้นเองแต่รุ่นพี่เนี่ยเยอะมากก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่ก็นี่หรือเปล่าไม่เคยผ็นอย่างนี้เลยค่ะไม่เคยออกได้นในสามสี่ปีที่ผ่านมาครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็นชุดของสูตรใหม่เป็นไงวิธีการใช้ใช้ง่ายมันสะดวกอะอย่างละซองอ่ะนะแล้วเราก็ฉีดกับยาตัวอื่นๆได้อีกหลายตัวเงี้ยอ๋อสูตรใหม่นี่สามารถผสมแล้วไม่จับตัวกันไม่จับเพราะว่าเขาได้คิดค้นกันขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรใช้ง่ายเหตุผลที่คําพูดว่าใช้ง่ายเนี่ย <c oughs> คือคนงานก็เอาไปใช้ง่ายเราสั่งแล้วก็ง่ายใ,ใครก็ต่อใครก็สามารถใช้ได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องไปนั่งเรื่องมาก จะผสมเคมีก็ผสมได้เลยในครั้งเดียวก็เท่ากับประหยัดต้นทุนที่เราเสียหายไปพอพูดถึงเรื่องต้นทุนเรื่องของประหยัดแรงงานเพราะมันเป็นเรื่องเงินทั้งนั้นปีนี้ถ้าเราเห็นตามดอกอย่างเนี้ยป้าแหวงคิดว่าถ้ามันติดเป็นผลแล้วเนี่ยจะสักกิดตันกันโดยการคาดการด้วยการที่เราทำมาจนรู้ร้อนรู้หนาวกับมันแล้วเนี่ย อันนี้อยากต่อไปแต่รู้รว่าได้่ะต้องได้อย่างน้อยๆอ่ะขอบอกผมสักที่ไดผมได้ชื่นใจต,ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับต่ำสุดน,นั่นนะเอาสักห้าหกสิบตันก็พอไหมห้าหกสิบตันได้แน่ๆ,ๆอายุหก<ช> <6 S 1> ปีถ<ช>ูกไหมครับ<ช><ช>อันนี้คือต่ำสุดนะครับสูงสุดนะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องไม่บอกเพราะป้าแหวงชอบทําสวนเงียบๆคนเดียวป้าแหวงครับอยากใช้ฝากเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าในเรื่องของสิ่งที่เป็นพลังในการทําการเกษตรป้าแหวงลองพูดที่ว่ามัน ช่วยเรายังไงบ้างครับเมื่อก่อนนี้นะใช้วันเราผสมยาทีเนี่ยเราจะต้องใช้หลตัวมากเปิดตําราดูเลยแหละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ง่ายแล้วลูกน้องก็ทําได้เราก็ทําได้ สุขภาพเราก็ดีขึ้นนะคือเราไมไ่ต้องใช้อะไรเยอะมากมายเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรมากถ้าเราเปรียบเทียบต้นทุนเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซนต์เป้าแหวงคิดว่ามันเท่าไหร่กันครับน่าจะเป็นครึ่งอะ่ะเพราะมันตัดยาไปเยอะมากมันตัดยาไปหลายตัวมากอะ่ะเราเสียเป็นล้านมันก็เสียประมาณ5้าแสนว่า<ะ>อย่างนั้นก<ะ>ันทีเดียวก็น,นี่ก็ถือว่าเป็นพลังใจของนักการเกษตรทั่วไปอยากให้ทางที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับให้ความมั่นใจกับเพื่อนพ้อง ผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตรครับรเฉยเิญครับช่วยผู้หูสูตรใหม่เนี่ยค่ะใช้ง่ายก็ลดต้นทุนเป็นชีวภาพให้ผลผลิตต้นไม้ยืนยันได้ชวนใช้ค่ะก็ถือว่าทุกอย่างเป็นอินทรีย์เพราะดูเข้ามานี่ผมยังไม่ได้กินอย่างอื่นเลยถูกไหมครับสดชื่นเป้าแหวงเองหน้าตาก็สดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังใจในการที่จะบอกต่อถ้าท่านใดที่มีปัญหาด้านการเกษตรมีเรื่องโรคภัยไม่รู้จะหันหน้าพึ่งใครครับดูอย่างเป้าแหวงเป็นต้น ครับรแ้าแหวงก็ได้ให้พลังใจกับนักการเกษตรทั่วไทยวันนี้มิสกเกษตรยั่งยืนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่3เกลอนะครับเวอร์แพนนะครับสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไว mm hmm. เห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเพราะเป็นอินรีร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เราก็ถือว่าทุกท่านนั้นมีความสุขร่วมกันเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิรเกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะบอกว่าทุกคน ร่วมกันใช้อินทรีย์เพื่อชีวิตที่ยืนโยงด้วยครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับสามเกลอเวอร์พันสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกคยด